ใครเป็นไทรอยด์และชอบกินขนมปังหรือเบเกอรี่แนวนี้บ้าง ไปฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ผลกระทบจะขึ้นอยู่กับประเภทไทรอยด์ที่เป็นอยู่ และส่วนประกอบของขนมปังที่ซื้อมาทานครับ อย่างแรกกลูเตนในขนมปัง ขนมปังและเบเกอรี่ส่วนใหญ่ทำจากแป้งสาลีที่มีกลูเตน คนที่เป็นโรคไทรอยด์จากระบบภูมิคุ้มกัน เช่นฮาชิโมโตะ จะไวต่อกลูเตนมาก เพราะฉะนั้นการทานกลูเตนในบางคนอาจกระตุ้นการอักเสบหรือทำให้อาการแย่ลงครับ อย่างที่ 2 น้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตกลั่น เบเกอรี่ส่วนใหญ่มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตกลั่นสูง ซึ่งจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดและการอักเสบในร่างกาย และการอักเสบเรื้อรังจะส่งผลทางอ้อมต่อการทำงานของไทรอยด์ เพราะฉะนั้นควรควบคุมปริมาณน้ำตาล และใช้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจะดีกว่า เช่นพวกขนมปังโฮลเกรนครับ ข้อสุดท้ายคือสารเติมแต่งและสารกันบูด เบเกอรี่บางชนิดมีสารเติมแต่ง ซึ่งจะมีผลต่อระดับฮอร์โมนในบางคน เพราะฉะนั้นการกินพวกอาหารแปรรูปมากเกินไป จะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพด้วยครับ